ทำไมผู้หญิงส่วนใหญ่ถึงแบบมีต้นขาใหญ่เหรอคะคุณหมอ
ปกติขาเนี่ยมันมีในเรื่องของปริมาณทั้งไขมันแล้วก็ตัวกล้ามเนื้ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นขาผู้หญิงขาผู้ชายเนี่ยมันก็จะมีสัดส่วนที่ใหญ่ได้อยู่แล้ว ในส่วนของขาผู้หญิงก่อน เนื่องจากผู้หญิง activity หรือกิจวัตรประจำวันเขาว่าใช้งานได้น้อยกว่าผู้ชายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปริมาณไขมันสะสมของผู้หญิงก็จะเยอะกว่าของผู้ชาย ทีนี้ปกติบริเวณต้นขาเราก็จะแบ่งออกเป็นขาด้านบนกับขาตรงน่องด้านบนเนี่ยมันก็จะมีกล้ามเนื้ออยู่บริเวณรอบๆขาถูกไหมซึ่งปกติแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับสรีระของการใช้งาน โดยอัตราส่วนของการใช้งานขาด้านหน้ากับขาด้านหลัง มันมีการใช้งานที่เยอะกว่าขาด้านข้างกับขาด้านใน
อืม
เพราะฉะนั้นผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เลยมีปัญหาบริเวณของสะโพกด้านข้างที่มันใหญ่ขึ้นกับบริเวณขาด้านในที่ผู้หญิงชอบคิดว่ามันเบียดกัน
แล้วเราจะสามารถรู้ได้ยังไงอะคะคุณหมอว่าเราเหมาะกับการดูดไขมันหรือเปล่า
อันดับแรกก่อนเลย จริงๆแล้ว 95% ผู้หญิงดูดไขมันได้ทุกคน ถ้าเป็นบริเวณต้นขานะ หมอไม่ได้พูดถึงบริเวณส่วนอื่น เพราะเนื่องจากว่ายังไงก็ตามอัตราการสะสมของไขมันมันมีอยู่แล้ว แต่ต้องมาดูกับคุณหมออีกทีหนึ่งให้หมอที่เป็นทางด้านเฉพาะทางการดูดไขมันเขาจะดูได้ว่าบริเวณที่เราอ้วนขึ้น หรือบริเวณที่เราใหญ่เนี่ยมันเป็นบริเวณของกระดูก บางคนเนี่ยมันจะมีเบ้าของสะโพกที่ค่อนข้างใหญ่ เชิงกรานค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นพวกนี้อาจจะได้ผลเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่แล้วทุกคนสามารถดูดได้หมด แต่ทรงมันออกมามันจะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน
พอเราดูดไขมันไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเรื่องเซลลูไลท์อย่างเงี้ยมันจะลดลงด้วยไหมคะ
ครับ วิธีการเช็คเรื่องของเซลลูไลท์มันจะไม่เหมือนกับไขมัน เซลลูไลท์เป็นภาวะไขมันเหมือนกัน แต่เป็นภาวะไขมันที่อยู่นอกเซลล์ไขมัน พูดง่ายๆมันสามารถแทรกอยู่บริเวณไหนก็ได้ มันอาจจะแทรกอยู่บริเวณชั้นผิวหนังด้านบนก็ได้ มันอาจจะแทรกอยู่ในระหว่างเซลล์ไขมันก็ได้ หรือมันอาจจะแทรกอยู่ในชั้นกล้ามเนื้อก็ได้ เพราะฉะนั้นเซลลูไลท์มันคือไขมันเหมือนกัน แต่เป็นไขมันที่ไม่ได้อยู่ในภาชนะ ไม่ได้อยู่ในเซลล์ที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเวลาการเช็คง่ายๆก็คือผิวเปลือกส้มนั่นแหละ เราลองเอามือบิดหรือเอามือลูบก็ได้ มันจะเป็นลักษณะของคลื่นไขมัน อันนั้นคือภาวะเซลลูไลท์ ทีนี้การดูดไขมันโดยหลักการของการทำ liposuction มันเป็นการทำลายเซลล์ fat คือเซลล์ไขมันให้มันมีการสลายออก เสร็จแล้วเราดูดไขมันออกมา ในช่วงที่เราดูด suction ออกมาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ control ได้ว่าเราจะเลือกเฉพาะเซลล์ที่อยู่ใน fat หรือนอก
ค่ะ
fat เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เซลลูไลท์ออกมาด้วยเป็นผลข้างเคียง เวลาที่คนไข้ออกกำลังกายช่วงแรกๆเซลลูไลท์จะหายก่อนแต่เซลล์ไขมันจะหายช้ากว่า
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาสะสมเหมือนกันมันไม่มีภาชนะต้องใส่ เพราะฉะนั้นเซลลูไลท์มันก็กลับได้ก่อน เซลลูไลท์เป็นผลพลอยได้ แต่อัตราการกลับมาก็จะไวกว่า
แล้วเรื่องที่แบบว่าพวกผิวเป็นคลื่นมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายไหมคะแบบในการดูดไขมัน
การเป็นคลื่นหรือผิวไม่เรียบมันเป็นผลภาวะแทรกซ้อนจากการดูดไขมัน อันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของหมอและในการเหลาในการแต่งทรงเครื่องมือเป็นส่วนหนึ่งนะไม่ได้บอกว่าทั้งหมด
อืม
ถ้าเครื่องมือดีก็จะทำให้แพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้นหมอแผนเป็นหลัก
แล้วการรัดผ้ามีผลไหมคะ
การรัดผ้าช่วยในเรื่องของความกระชับแล้วก็การหายของแผลที่ดี ในเรื่องของความ firming หรือความกระชับของผิวหนังเป็นหลักมากกว่า ถ้ามันจะเป็นในเรื่องของพังผืดหรือแผลเป็นที่อยู่ด้านใน การรัดผ้าไม่ดีจะทำให้แผลเป็นที่อยู่ด้านในมันมีปริมาณมาก เพราะฉะนั้นช่วงแรกคนไข้เลยรู้สึกว่ามันเป็นคลื่น
อืม
แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันสามารถสลายได้เองอยู่แล้วภายในระยะเวลาประมาณ 3 เดือน เพราะฉะนั้นถ้าจับประเด็นได้จะรู้สึกว่าจริงๆการรัดผ้าช่วยในเรื่องของความ firm เป็นหลัก
หลังทำเสร็จเนี่ย เราจะต้องพักฟื้นนานไหมคะเพราะว่ามันน่าจะเป็นความกังวลของหลายๆคนที่แบบว่าพอมาทำการผ่าตัด
ดูดทุกส่วนเลยนะครับ ใช้เหมือนกัน ขารับรองถ้าสมมติดูดไขมันไปเดินได้แน่นอน เพราะว่าเราเป็นการดูดเฉพาะชั้นตัวไขมัน เราไม่ได้ยุ่งกับชั้นกล้ามเนื้อ และเราไม่ได้ยุ่งกับเส้นประสาท เส้นประสาทเนี่ยมันจะมุดอยู่ใต้กับกล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นแน่นอนไม่มีทางไปโดน หลังทำเสร็จคนไข้อาจจะมีแค่รู้สึกล้าๆเหมือนไปนวดมา แล้วรู้สึกแบบไม่ค่อยมีแรง แต่ถามว่าเดินได้ไหมเดินได้แน่นอน สามารถกลับบ้านไปใช้ชีวิตประจำวันได้ แต่ว่าในเรื่องของการพักฟื้นก็คือรอระยะเวลาเข้าที่เข้าทางก็อยู่ที่ประมาณ 4-6 สัปดาห์ แค่นั้นเอง
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอค่ะ
นะครับ ครับยินดี